นับถอยหลังสู่การเลือกสวในระดับอำเภอ เก้า มิถุนายนนี้นะคะ มาดูกันว่าขั้นตอนการเลือกสวสามระดับเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับการเลือกสวชุดใหม่เป็นการเลือกกันเองในกลุ่มผู้สมัคร ผ่านกระบวนการเลือกสามระดับด้วยกัน ก็คือระดับอำเภอ วันที่ เก้า มิถุนายน ระดับจังหวัด สิบหก มิถุนายน และระดับประเทศ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ เลือกกันเองในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็เลือกผู้สมัครกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกัน หรือที่เรียกว่าเลือกไขว้ โดยกระบวนการเลือกกันเองภายในกลุ่มเดียวกัน และการเลือกไขว้จะดำเนินเสร็จสิ้นภายในวันเดียวค่ะสำหรับการเลือกระดับอำเภอรอบที่หนึ่งนะคะ คือการเลือกกันเองในกลุ่ม ผู้สมัครลงคะแนนเลือกได้ไม่เกินสองคน เลือกตัวเองก็ได้นะคะ แต่จะลงคะแนนให้ผู้สมัครใดมากกว่าหนึ่งคะแนนไม่ได้ผู้ที่ได้คะแนนลำดับ หนึ่งถึงห้า จะผ่านเข้าไปเลือกในรอบที่สอง ซึ่งรอบที่สองจะเป็นการเลือกผู้สมัครกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกัน โดยจะมีการจับสลากแบ่งสายออกเป็นสี่สาย สายละ สามถึงห้า กลุ่ม เลือกผู้สมัครกลุ่มอื่นในสายกลุ่มละหนึ่งคน ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุด สาม อันดับแรกของแต่ละกลุ่มเป็นผู้ได้รับเลือกระดับอำเภอค่ะ สำหรับการเลือกระดับจังหวัดนะคะ ก็จะใช้วิธีการเลือกแบบระดับอำเภอแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยค่ะ ส่วนการเลือกระดับประเทศรอบหนึ่งคือเลือกกันเองในกลุ่มเช่นเดียวกันนะคะ ผู้สมัครลงคะแนนเลือกได้ไม่เกิน สิบ คน เลือกตัวเองได้ แต่จะลงคะแนนให้ผู้สมัครคนอื่นมากกว่าหนึ่งคะแนนไม่ได้และผู้ที่ได้คะแนนลำดับที่ หนึ่งถึงสี่สิบ ก็จะผ่านเข้าไปเลือกในรอบที่สอง รอบที่สองก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นการเลือกแบบไขว้สายนะคะ ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุด หนึ่งถึงสิบ ของแต่ละกลุ่มก็จะเป็นผู้ได้รับเลือกเป็นสว ส่วนลำดับที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า จะอยู่ในบัญชีสำรองค่ะ